คลิปนี้นะครับเราจะไปทำแรงที่สุดของอีลินเวทเดี๋ยวเรามาลองให้ดูนะครับว่ามี buff มังกรจะแรงขึ้นหรือเปล่าไป จาก 7,700 เหลือ 1,500 skill 1 skill เดียว 6,200 เดี๋ยวเรา ulti ให้ดู นี่ลอง ulti ลอง 5-1 ulti เราลองวัดกันคนละทีกับคิกซี่ป่ะว่าใครจะแรงกว่า เฮ้ยมันสองท่ามันทำเราแค่นี้เองดูเราทำมัน นี่ผมว่าอีลินนี่แหละคือคิกซี่ 2.0 จริงๆอีลินเวทเราเคยทำแล้วในคลิปสั้นนะครับแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาทำแบบเต็มๆให้ดูนะครับว่ามันออกของอะไรบ้างใช้ rune อะไรยังไงนะครับสำหรับ rune นะผมใช้เป็น Desolate Blood Magic แล้วก็ Strain นะครับส่วนพลังแฝงนะครับผมใช้ตามนี้เลยครับภาพที่เราอยากเห็นในวันนี้ครับคืออีลินที่ skill 1 skill เดียวแรงๆเลยฮะกระสอบทรายของเราครับคือน้องคิกซี่นะครับมีเลือดอยู่ 7,700 นะครับเกาะเวทอยู่ 269 หน่วยครับเรามาดูกันว่า skill 1ของอีลินแบบไหนจะแรงที่สุดครับชิ้นแรกนะผมจะขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเกาะเวทก่อนนะครับส่วนชิ้นที่2เนี่ยผมจะขึ้นเป็นอากูนี่ก่อนเลยเพราะว่าเป็น item ที่คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับอีลินแล้วชิ้นที่3คุณอุ้ยอยากขึ้นเป็นอะไร
บูมสติ๊กนะ
Boomstick โอเคผมว่าก็เหมาะสมอยู่นะทีเดียวนะ1 2 3ปึ้ง 5,200 ครับผมน้องภูมิว่ามีอะไรแรงกว่า Boomstick
มงกุฎ
มงกุฎ3 2 1 ไป เหลือง 5,300 ครับดิวคิดว่ามีอะไรแรงกว่าไหมอ๋อ
อีวิลซีเคร็ต
Evil Secret 3 2 1 ไป ชึบเหมือนพลังเวทจะน้อยเกินไปนะครับดังนั้นชิ้นนี้นะครับ Boomstick ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไงมงกุฎเดี๋ยวก็ต้องมีอยู่แล้วชิ้นต่อไปนะครับน้องภูมิคิดว่าจะเป็นอะไร
มงกุฎมาแล้ว
3 2 1 ไป เหลือ 4,400 ครับคุณอุ้ยคิดว่าเป็นอะไรชิ้นต่อไป
เจาะเวท
3 2 1 ไป เหลือ 4,800 ครับผมมงกุฎยังดีกว่าครับและน้องดิวคิดว่าอะไร
ตาบ๊อบนูครับ
3 2 1 ไป โอ้เหลือ 4,900 นะครับดังนั้นชิ้นนี้ครับเป็นมงกุฎครับผมชิ้นต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเริ่มที่สมุดเขียวดีกว่าเน้นพลังเวทแบบเน้นๆ3
ก่อน
2 1 ไป อุ้ย 3,612 Evil Secret 3 2 1 ไป โอ้ห่างกันหลายปุ่มเลยถ้างั้นผมว่าไม่น่ามีอะไรแรงกว่าสมุดละและอีกชิ้นหนึ่งคุณอุ้ยจะเป็นอะไรที
หนังสือทราบ
จัดไป3 2 1 ไป
อ๋อ
เหลือประมาณ 2,600 ครับลองเป็นเจาะเกาะสักชิ้นไหมเริ่มที่ staff ก่อน3 2 1 ไป staff พลังเวทมันน้อยเกินน่ะลองเป็นอีวิลครับไป อยู่ที่ 2,800 นะครับผมดังนั้นนะครับหนังสือ2เล่มดีกว่าครับก็แง่แหละแพงกว่าขนาดนั้น <laughs> ถึงเวลาที่เราจะขายรองเท้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะขายรองเท้าเป็นอะไรดีครับคุณอุ้ยคิดว่าขายรองเท้าเป็นอะไรดี
เอาอีวิว
Evil ไป อุ้ย ลงมาเหลือ 1,900 ครับผมน้องภูมิคิดว่าเป็นอะไร
สอยงอร่าไป
โซลิงออร่าเหรอฉีกเลยเหรอไป เหลือ 2,800 ครับผมถ้าเราหนังสือ3เล่มไปเลยอ่ะไป ยังไงก็ต้องมีเจาะเกาะนิดนึงนะครับดังนั้นชิ้นนี้นะครับเป็น Evil Secret แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีเกาะกันเวทเยอะๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็น Staff of Nu นะครับและนี่ครับเราก็ได้แรงที่สุดของอีลินเวทแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองให้ดูนะครับว่ามี buff มังกรจะแรงขึ้นหรือเปล่าไป จาก 7,700 เหลือ 1,500 skill 1 skill เดียว 6,200 เดี๋ยวเรา ulti ให้ดู นี่ลอง ulti ลอง51 ulti เราลองวัดกันคนละทีกับคิกซี่ป่ะว่าใครจะแรงกว่า เฮ้ยมันสองท่ามันทำเราแค่นี้เองดูเราทำมัน นี่ผมว่าอีลินนี่แหละคือคิกซี่ 2.0 เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมจริงดีกว่าครับว่าจะเป็นไงไปดูกันเฮ้ยผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า 50 แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และเราก็เข้าสู่ในเกมครับสำหรับแรงที่สุดของอีลินเวท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไง และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับทีมงานของเดอะเป็ดครับสวัสดีครับทุกคน
จ้า
วันนี้ไม่ดูไม่ล่าเริงเลย <laughs> แผนของเราเหมือนเดิมเราจะมีคุณอุ้ยที่คอยบูตเงินให้กับเราเราจะรีบเคลียร์รีบไปไปคุณอุ้ยไป ขอยิงหน่อยทีนึง ปึ้ง โอ้ยังไม่แรงแต่ตีได้ตีอยู่พยายามตีอยู่ผมว่าได้ผมว่าได้มีคุณอุ้ยผมว่าได้
เอาเพนได้ไหม
ปึ๊บพยายามอยู่ตีอยู่
เฮ้ยมันใบ้อะ
หา
อุ้ยแต่เพนมันสวน
เอาไว้เอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเยอะ
มีอยู่
มันเยอะ มันไม่ยอมตุย เฮ้ยคุณอุ้ยระวังมันเอาจริงนะเนี่ยมันเอาจริง <laughs> คุณอุ้ยทำอะไร
เอา
มันเอาจริงแต่เราได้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  ชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นอาโกนี่นะ อ้าวอย่างนี้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
กลับมานี่ไประวังมันโดด
อุ้ยระวังหัวจัด
โอ้โหโดดมาปาใส่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไง
อาโกนี่ผมมาแล้ว
ต่อต่อต่อไหมต่อไหม
เขาบอกว่าอีลินจะโหดก็ต่อเมื่อมีอาโกนี่ปับ
ต่อไหมแอป
ไม่ตายวะ เราเอากลางก่อนคุณด้วย
เดี๋ยวมา
ผมจะได้บูมติ๊กแล้ว ผมรวยจัด ตอนนี้การเงินของผมนะครับ 4,200 นะ
เอากลาง
ได้บูมติ๊กแล้วได้บูมติ๊กแล้ว เพนขอเพนสักทีนึง อุ้ยหายเลยโอเคสวยโอ้แต่คุณอุ้ยจะไม่ทันนะเด็ก
โอ้แล้วก็ไม่ตายว่ะ ตลก
ไงพี่แพนด้า พี่แพนด้าพี่แพนด้าเรียบร้อย อามีอตินิดนึงตึ๊ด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  ซาต้าหนึ่งทีอุ้ยโดนขอบขอบ มันไม่ค่อยมีใครให้ผมแบบไปซุ้งซังซังซิงซิงอ่ะเฮ้ยมีคนมาแล้วว่ะ
อาจจะปึ๊บ
หนีไปไหนจ้า
มีคนดักแล้วเดี๋ยวเราก็
ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วย ขอบคุณครับ สุดยอดมากน้องเราตัดทุกอย่างไปกูด้วยตัดทุกอย่างเลย
ไม่ได้ตัดอะไรทุกอย่างอยู่มันตัดใจนะ
เออ
เว้ย มันจะเอาเหรอ อุ้ยดูซาต้าโดนผม แต่ผมจะตุยวะ อ้าว มันไม่ค่อยสู้เรานะครับเกมนี้เราค่อยไปเน้นภาพ late game บูนี่ของโปรดปรานผมมาก เพน
หายเลย
เพนโดนอันติ
นี่
คุณอุ้ยโดนเหรอผมปาให้อุ้ยครึ่งหลอด
ไปใหม่ประชาชน
ผมปาให้ ผมยิงให้ ผมลุยต่อ รอโฮลี่แป๊บหามีโฮลี่ละ ขอหน่อยซาต้าโว้ อันติ 51เหยียบขอบตายมันแรงเกินคุณอุ้ยซาต้าโดนนัดเดียวครึ่งหลอด
ครึ่งหลอดเลยเหรอ
ครึ่งหลอดจริงๆซาต้ามีโล่ด้วยเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ว่าแรงแล้วใช่ไหมครับเราจะเอาแรงกว่านี้อีกเราจะออกหนังสือ2เล่มครับคุณอุ้ยดูผมเดินนะตอนนี้คือผมมีรองเท้าใช่ป่ะ
อืม
แล้วถ้าผมขายรองเท้า
โอ้
<laughs> และตอนนี้นะครับผมขึ้นหนังสือ2เล่มครับและนี่ครับคือแรงที่สุดของอีลินครับเดี๋ยวเราไปปาให้ดูกันว่าเป็นไง ขอบพอร์ตก็ครึ่งหลอดปาใส่อีกมันปาน้ำใส่ผมผมอันติสู้แพนด้าแพนด้าอุ้ยโดนแรงมาก ผมปาใส่ซาต้าซาต้าเกือบตาย ผมถอยมา
ยอมตายเลย
แล้วผมจะสวน คุณอุ้ยตดมันที ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน Evil นะครับเป็น staff นะเพราะว่าฝั่งข้ามเริ่มกันเวทเยอะละแล้วก็ได้ลด cooldown เพิ่มด้วยงั้นผมเล่นต่อผมทำคอนเทนต์ต่อโอ้ยตะลิม้
โอ ยเหี้ย
เฮ้ยเอาเป็นไงมือก็มึกเถอะมือก็มึก ที่แพนด้าโดนขอบชี้ตายไหมเอ้ยโดนขอบชี้ตายเลยมันรอนัดกันแน่เลยโอ้ย ครึ่งหลอด
อาบินอีกแล้ว
มันพยายามเคลียร์สุดฤทธิ์เลยว่ะอ้าวเรียบร้อย1ศพ
ตำรวจแล้ว
ปาไป3วิอีกแล้วก็ปาใส่ มันโกงมากเลยว่ะทุกคน เนี่ยคลิกที่ 2.0 คือข้อดีคือมันอยู่บนพื้นนานมากครับทุกคน สุดยอดมากน้อง โอ้ยโดนซาต้าบินใส่ นกมันโกรธผม ลำใส่มันสุดยอด จบบ้านฝั่งเขาตายหมด แล้วเดี๋ยวไปดูตอน damage และนี่ครับคือแรงที่สุดของอีลินเวทนะครับผมฆ่าไป14 kill นะครับแล้วก็ทำ damage ไปทั้งหมดเชี่ย400,000 400,000 52% ครับ400,000ครับ
พรีเมียม
อย่าลืมไปติดตามคุณอุ้ยที่ช่องคุณอุ้ยเกมมิ่งด้วยคลิปหน้าครับอยากดูตัวอะไรครับคอมเมนต์กันไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับบ๊ายบาย